สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้ อยู่กับผมแฟนมินี่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมอะไรวะเกมในสองห้าศูนย์นะ <laughs> โอเคอะอะไรเนี่ยเออโอเคไป อะไร start เกมเหรออ่า start start เกม start เกมเลย <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำมันก็ลองมาเล่นดูอะไรวะเนี่ย ฮะ กด อ๋อ ทำไงอะเอ้า ทำไงอะ โยกหัวได้ อ๋อ กดกดตัว S กระโดดนะ นี่ไอ้สัตว์ หยองกูเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเลยไปไหนนี่คือประตูใช่ปะ โอเคโอเครอรอรอ เราต้องไปล่อมันมา เฮ้ย ก็คือ เอา เอาไม่ได้ไม่ได้อุ้ยจะตายจะตาย นี่โดดหลบไอ้สัตว์ไม่เอาอะไรเฮีย นี่ เล่นท่าสักหน่อย เยสเฮ้ยกูชอบอ่ะเกมนี้แม่งกวนตีน <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปเอาไม่ถึงอ๋อ เออไปเลย วิ่ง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 นี่เย็ดแม่แม่งมีท่าอ้อโอ้โอ้ผมอ่ะไอ้เหี้ยกูตาย <laughs> ไอ้แม่งมีเหี้ยอะไรออกมาด้วยอ่ะไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยอย่าอ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไอ้สัตว์อย่าห้าว อย่าห้าวใจ ไปแล้วไปแล้ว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  นี่โดนหลบดิจิ อี พุชา เฮ้ยโดดถึงโดดถึงอ๋อ เฮ้ยอ๋ออันนี้คืออะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกด เฮ้ยเยส เอ้ยล่วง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  อ๋อเอาใหม่เอาใหม่ เปิด แมป เฮ้ยแม่งปั๊มเว้ย หมดละอ๋อนึกว่าปั๊มได้ครับผมถ้าปั๊มได้โคตรเกรียนอ้า ล่วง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  วิ่งขึ้นไปไหนวิ่งขึ้นไปไหม อืม ไปตรงนี้ก่อนครับแล้วก็ ชุบ นี่ แล้วก็อ้อยโดดไม่ได้อ๋อไม่ไม่มีท่านี่โดดกับหลังยันแม่ ไอสัตว์โคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไปไม่หมดเฮ้ยทำไมโดดแค่เนี้ยเอาใหม่เอาใหม่ ไป ไปไป โอ้ไม่ถึง เออช่างแม่งละไม่ไปละ โดด โอเคไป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  ว้า เฮ้ยเย็ดกูรอดว่ะทำได้ไงวะ เมื่อกี้ฟุกนะฮะเออเออ เออเออ เออเอาเอาเอาทำไมมันทะลุวะ เอา ชุบทำไงอะ ชุบอะอะไรเนี่ยเอ้าทำไมผมไปไม่ได้อะ <laughs> จ้ะอ๋ออ๋อเก็ตละจ้ะ เฮ้ยไอ้จ้ะ นี่มานี่หันหันหัวมาไอ้สัส นี่เอ้าเมื่อกี้ยังไปได้อยู่เลย เอ้า ทำไม อ่า เอ้า ตั้งหลัก เอ้าทำไมไปไม่ได้วะ <laughs> อ่า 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 ไอ้สัตว์ ทำ <laughs> ไมก็ต้องร้องอย่างนี้ด้วยโอเคโอเค มาเฮ้ยจ้า เฮ้ยไอ้เชี่ยล่วง อืม นี่ นี่ นี่อ๋อโดดไม่ขึ้นทำไมกูโดดไม่ขึ้นนี่อ่ะเอาได้ละ โอเคครับ เย้เย้แม่งมีลีลาไปสัตว์โคตรชอบอ่ะ วิ่ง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  วิ่ง อะไรวะเนี่ย อ๋อโดดไม่ขึ้นอีกแล้ว เกมส้นตีนเลย อ๋อ โอ้ย นี่ อ๋อเลยเลย นี่แล้วก็ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเด้งกาลิน่าเด้งเดี๋ยวโอเคปิดก่อน เฮ้ยจ้าเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันมันมีหลายท่าปะวะ อ๋อกระโดดค้างกดค้างโหกูกูนี่โง่เลย เชอะ เอ้ยอ้า อะไรเนี่ยเอ้ยไอไอหนู อ๋อเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อเอ้ยอุ้ยกูจะตายนี่ไงไอหนู ไปไปไป ไปเลยก็ได้ไปเราไม่ไปทางนั้นนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เอาเอาใหม่ใหม่ใหม่ ชุบนี่อันนี้ อันนี้อ้า ล่วงอีกแล้ว โอ้โอ้อย่าโดนบีบตายสัตว์ นี่ นี่ อ๋อล่วงล่วงล่วงไอ้เหี้ยกูตาย ไอ้สัตว์ เอ้าเฮ้ยกูจะตายแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยกูตายเลย อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเอ้ยเกิดมาเกิดมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอา นี่นี่ เดี๋ยว เฮ้ยชุบนี่ เฮ้ยอ๋อ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยชาเอ้ยทำไมมันโดดขึ้นไม่ได้วะฮะ อ๋อเดี๋ยวต้องจับจังหวะครับ ชาเอ้ยขึ้นดิ โคตรโวยวาย อ๋อ นี่เนี่ยได้แล้วได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดล้มดิ นี่ เออเออ เอ้ยแม่งไม่ถึงเอาใหม่ใหม่ เอ้าเฮ้ยมันไม่ติดว่ะไอ้สัส เฮ้ย ต้องกระโดดค้างปะ นี่โดดค้างนี่ นี่ นี่เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วอะไรกูไม่ทำไมกูไม่เก็บวะ โอเคค่อยๆค่อยๆ เกมนี้ไม่ต้องค่อยๆสัตว์ ไปแล้ว วู้ ลงมาแล้ว เก็บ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 เกมนี้มันโคตร hardcore เลยสัตว์ ไม่ไม่มีชีวิตให้กูด้วย โดด ไปไปไป นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอจัดการก่อน อ่าชินละชินละเริ่มชินละ เดี๋ยวไม่มีล็อก เฮ้ยกูกะจังหวะพลาดอ้าไอ้เหี้ยกูตาย ตายปะ โอ้เสียชีวิตฟรีเอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรอะไรเอ้ยขอขอใหม่ อ่าไม่มีล็อกว่ะเชือบนี่ นี่ อ้า ไม่เอาอะไรสัตว์เลิกเล่นนี่เหี้ย โอเคครับผมก็ต้องขอไปก่อนนะโอ้อะ เออ โอเคครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพอละไอสัตว์แม่งพากูหัวร้อนอะไรเหี้ย เกมที่อะไรโดดดึงหนิง เฮ้ยจ้าเฮ้ยอ่ะเฮ้ย นี่แน่ เดี๋ยวโคตรชอบท่าโดดอ่ะโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ